สวัสดีครับ มาพ้อกับจ่าศักดิ์คือเก่าครับ มื้อนี้เมนูง่ายๆ ครับนี่ ได้ดักแด้มาครับ นี่ ถ้าสิกินดิบก็จั่งใดจั่งใดอยู่ ลองเอามาผัดกะเพราเบิ่งครับ ครั้งแรกคือกัน บ่เคยเฮ็ดครับ สูตรมั่วๆ ไป <laughs> ใช่ไหม เคยกินไหม
ไม่เคยครับครั้งแรก
เนี่ย เออ จ่าก็ครั้งแรกเหมือนกันนะ
ครั้งแรก
นี่ครับ ผัดก่อนครับ เฮาสิปรุงน้ำก่อนนะครับผมนี่ เอาซอสหอยมา ซอสหอยเราอยู่ไหน อยู่นู่น เดี๋ยวมา นะ ไฟอ่อนๆ ก็พอครับผม นี่ครับ ปรุงน้ำก่อน ซีอิ๊วขาว รสดี โอ้ มื้อนี้บ่มีผงชูรสครับ ผงชูรสเบิด <laughs> หนักเห็นไหม เนาะ น้ำตาล หยอดน้ำจักหน่อยครับ กันพลาดนะ ผู้ใดเคยเฮ็ดก็สูตรไผสูตรมันนะครับผม ผมบ่เคยเฮ็ด เอา เทลง พอ ว้าย นะ นี่ครับ ได้การแล้วครับ เคยกินไหมเนี่ย ไม่เคย หยอดน้ำจักหน่อย เออ กินกับจามเลยเหรอ นี่ครับ
น่าจะแซ่บ
จ่าใส่น้ำตาลยังใส่แล้วนะ
ใส่แล้วครับ
นี่ครับ นี่ครับ ผัดให้หอมหมดเลยครับ เอานี้ลง ดักแด้ครับผม ไม่ต้องยังมากมายครับ ชิมบ่ ใครจะชิม ไม่ชิมเนาะ
ไม่ชิม
เอาเลย นี่ครับ แซ่บบ่แซ่บบ่รู้นะครับ ครั้งแรกเดี๋ยวมันสิเละครับ เอา นี่ครับ ผักเฮามี นี่ครับ ใบกะเพราครับผม ใส่ลงไป นี่ครับ มันสิสุกง่ายนะครับ ดักแด้มันสุกแล้วครับ นี่ผมครั้งแรกก็สิลองตัดเพิ่มความหอมนะครับ ด้วยใบมะกรูดกับตะไคร้ซอยครับ เอาจานมา เตรียมจานเลย เรียบร้อยครับผม กาย กินไหมเนี่ย กินไหมเมนูนี้
กินครับ
กินครับ กินข้าวเที่ยงยัง กินแล้วกินอีกครับ นี่ครับ นี่ครับ ซูมมาเบิ้งครับเนี่ย เอา ใครจะชิมนะ จะชิมไหม อุ้ย นั่น กระทะนี่ นี่ครับ ได้การนี้เลย อ่ะ ขอหวานจังหน่อยครับ อ่ะ เพิ่มความหอมเข้าไปนะครับ ครั้งแรกคือกันนะครับ นี่ครับ ว้าย ชิมไหม ลองดูไหม หรือไม่ชิม
ไม่ชิมครับ
เอาเลย
เอาเลยครับ
มั่นใจฝีมือจ่าขนาดนั้นเลย นี่ครับ เรียบร้อยครับผม ตักใส่จานนะจานนะ อ่ะ วาง ทางนี้ ทางนี้ นี่กล้องครับ นี่ครับ ซูมมาใกล้ๆ ครับนี่ ซูมมา นี่ครับ โอ้ นี่ครับ เป็นหยังคือผัดน้ำก่อนนะครับ ผสมน้ำก่อน ย่านมันเละครับ มันสิเละ นี่ครับ เรียบร้อยครับผม โอเคครับ